สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครั บเดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อก่อนคนแรกนะครับ นุรไอนี
มาค่ะ
ซายิบะ
มาค่ะ
ฟาฮิม
มาครับ
ซาวานี
มาค่ะ
โอเคมากันครบทุกคนนะครับวันนี้ คาบนี้เป็นของวิชาอะไรครับ
พละศึกษา
วันนี้เราจะมาเรียนของเรื่องอะไร
ไม่รู้ครับ
วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ กรีฑานะครับเราจะมาฝึก เบสิกพื้นฐานในการวิ่งให้เร็วใครอยากวิ่งเร็วบ้างครับ
ครูผมเจ็บหัวเข่าครู
ไม่เป็นไรครับเรามีแบบวีลแชร์ก็มีนะ โอเค เราจะสร้างความคุ้นเคยก่อนนะครับเราจะมา ออกกำลังกายก่อนนักเรียนนะครับขยับแถวครับ โอเค
มาแข่งเร็ว
ดู คนที่เห็นก็ดูเพื่อนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ โอเค สะบัดมือก่อนเลยครับแม่สะบัดมือสะบัดมือ นับ1 ถึง 10แล้ว
1 2 3 4 5 6 7
นับดีๆครับนักเรียนนับดีๆโอเคต่อไปหมุนหัวไหล่ครับหมุนหัวไหล่ครับแบบที่เราทำ
10แล้วค่ะ 1 2 3 4 5
หมุนดีๆครับหมุนดีๆครับ
หมุนยังไงคะ
โอเคหมุนมาโอเค
เสร็จแล้วค่ะ
เมื่อกี้หมุนหน้าหมุนหลังครับ หมุนหลังต่อหมุนหลังต่อครับหมุนไปด้านหลังต่อโอเค โอเคครบยังครับโอเคหลังจากนั้นวิ่งอยู่กับที่แล้วก็ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นมาที่ไหล่ ลงมาที่ไหล่มาที่ก้น ยกมือขึ้น มาที่ไหล่ มาที่ก้น ยกมือขึ้นมาที่ไหล่มาที่ก้นมาทำ10 รอบนะ10 ครั้ง10 ครั้ง10 ครั้ง
หัว ไหล่
ตูด ยก วิ่งวิ่งวิ่งด้วยวิ่งกับพี่ วิ่งด้วย นักเรียนไปยีบ้าวิ่งด้วยวิ่งด้วยวิ่งกับพี่
หัวไหล่ตูด หัวครบแล้วค่ะ
โอเคเราตั้งแถวเรียบร้อยเราตั้งแถวเรียบร้อยโอเค โอเคต่อไปเราจะมาดูเบสิกของเราที่ต้องเรียนมาวันนี้นะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับคือเตะต่ำนะครับเตะต่ำนะครับ
ยังไงครู
โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยว ให้ นักเรียนครับช่วยกันนะครับโอเค เราจะยกขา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 แบบ ยกขาไปด้านหน้ายกขาไปด้านหน้าแบบต่ำๆขึ้นไปด้านหน้าโอเคแล้วก็แบบสลับกันอ่ะสลับต่ำๆอ่ะลองทำเดินเดินดูนี่
เดินก่อนต้องเดินก่อน
ยืนกับที่กับที่กับที่
ยกเข่า
ยกเข่า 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 ยกเข่าต่ำๆ ยกเข่าต่ำๆ โอเค อ่ะ ลองทำแบบเร็วๆ เร็วๆ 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 อ่ะ เร็วๆ โอเค อ่ะ ลองทำ อ่ะ เดี๋ยวครูจะนับ 1 ถึง 10 นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค ท่าที่สองนะครับ เข่าสูงนะครับ เข่าสูง โอเค อ้าว นี่ไม่เป็น
ว้าว เก่งมาก
แบบเมื่อกี้ อ่ะ เราทำใช่ไหม แต่เมื่อกี้เรายกเข่าสูงๆ อ่ะ ทำช้าๆ ก่อน ทำช้าๆ ก่อน แต่เราไม่ได้เป็น ยกช้าๆ ยกช้าๆ โอเค อ่ะ เริ่มสับเร็วๆ เริ่มสับเร็วๆ หนึ่ง สอง สาม โอเค ไม่เป็น ไม่เป็นไร ค่อยๆ ทำหน้า ติดไปด้านหน้า ติดไปด้านหน้า โอเค ติดไปด้านหน้า โอ้ เด็กชายฟาฮิมนี่เก่งจัง เคยเล่นกีฬาอะไรครับ
วอลเลย์ครับ
อ๋อ วอลเลย์
วอลเลย์ก็ทำอ่ะ
ไม่ ล้อเล่น ล้อเล่นครับ
อ๋อ ครูตกใจแล้วเมื่อกี้ เตะหน้า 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 ยืดขาไปตรงๆ เลย ยืดขาไปตรงๆ ยืดขาไปตรงๆ เลย แล้วก็เรากระโดดด้วย กระโดดด้วย กระโดด กระโดด ยืด เออ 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 ไม่เป็นไร ค่อยๆ ฝึกไป ค่อยๆ ฝึกไป เออ เออ โอเค โอเค ต่อไป ท่าสุดท้าย เอามือตั้งที่ก้น โอเค แล้วก็เตะให้ถึง เตะให้ถึง เตะให้ถึง ทำช้าๆ ก่อน ทำช้าๆ ก่อน เดี๋ยวล้ม โอเค โอ้ เชฟฟาฮิมนี่เก่งจังเลย
แน่นอนครับ
พี่เคยจับคน
โอเค อ่ะ แล้วก็ลองสับได้แล้ว ลองสับได้แล้ว เร็วๆ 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 สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเหรอครับ
ค่ะ
เดี๋ยวในคาบหน้าครูจะพาไปลงในสนามวิ่งนะครับ
เหนื่อยค่ะ รับทราบค่ะ
โอเค อ่ะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
ขอบคุณครับ